นี่นะครับทุกคนผมไปได้ไฟฉายพกพาตัวนี้มาเป็นไฟฉายที่เขารีวิวกันเยอะมากๆเลยตอนนี้แล้วมี option เยอะจริงๆเดี๋ยวมาดูความสว่างมันนี่ มันจะเป็นเลนส์แก้วนูนๆแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เป็นไง ความสว่างเขาโคตรกว้างแล้วดูโคตรสว่าง แล้วมันมีหลายโหมดด้วยนะนี่อันนี้จะเป็นโหมดไฟหรี่ ไฟสี warm light ไฟ warm light ก็จะเป็นไฟสว่างจ้าก็จะมีนะแล้วก็จะมีโหมดไฟหรี่อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดไฟสีแดงไว้ส่องสัญญาณได้ นี่มีไฟกระพริบไฟฉุกเฉินสีแดงแบบนี้ด้วย ยังไม่หมดแค่นั้น option ตรงนี้เอาไว้เปิดขวดหรือว่างัดของแข็งๆได้เลยนะตรงนี้ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้านหลังเป็นแม่เหล็ก เปิดออกมาอีกปึ๊บ ตรงนี้เป็นไขควงให้ไขควงเราสามารถ นี่มันจะมีแม่เหล็กตรงนี้ นี่ เอามาติดแบบนี้ใช้เป็นไขควงได้อเนกประสงค์ที่เก็บให้เรียบร้อยนะนี่ตรงนี้เป็นที่เก็บหากเกิดเหตุฉุกเฉินทำไงนี่มีนกหวีด เป่าได้เป่าได้จริงทุกคนและยังมีที่จุดบุหรี่อีกนะตรงนี้ครับเป็นที่จุดบุหรี่ให้กดค้างไว้ เนี่ยกดค้างไว้มันจะเป็นที่จุดบุหรี่ขึ้นมาสีแดงเนี่ยนี่แล้วก็ยังไม่พอครับมันยังเป็นที่ตัด belt ได้ด้วยหากเกิดเหตุฉุกเฉินใช่ไหมเราสามารถเอามาตัด belt ได้และที่สำคัญราคาเพียงไม่ถึง100เท่านั้นนะผมบอกก่อนตัวนี้ที่ option เยอะๆแบบนี้นะครับหากสนใจเนี่ยพิกัดอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่าง